ยางทองค่ะ ก็เป็นวัดเก่าวัดแก่ของสงขลาอีกวัดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ วัดยางทองเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงวัดยางทองเนี่ยก็จะนึกถึงเนี่ย ต้นสาเกลูกสาเก ก็พูดถึงวัดยางทองนะคะ จะนึกถึงสาเกนะคะ ต้นสาเกที่วัดยางทองอะค่ะ จะมีตลอดปีเลยค่ะ แล้วก็ดกมากค่ะเพื่อนๆ จะเห็นแบบลูกออกลูกตลอดปีเลยค่ะเพื่อนๆ ลูกดกมากค่ะ สาเกที่วัดยางทองนะคะเพื่อนๆ สาเกลูกดกดก นอกจากสาเกแล้วนะคะ ยังมีต้นมะขามใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ วัดยางทองนี่จะอยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ สงขลาค่ะเพื่อนๆ อยู่ที่บ่อยางตำบลบ่อยางเนี่ยค่ะ จะมีต้นมะขามต้นใหญ่มาก ไปดูกันสิคะเพื่อนๆ ต้นมะขามต้นนี้ เขาเรียกว่าปู่มะขามสามร้อยปีเลยนะคะ ไปดูกันสิคะที่วัดยางทองอะค่ะ มีสาเกแล้วต้นมะขามแล้วนะคะ ที่วัดยางทองอะยังมีต้นดอกลั่นทมเนี่ยค่ะ เยอะมากค่ะ ทั้งสีขาวสีเหลืองสีชมพูเลยค่ะเพื่อนๆ หอมฟุ้งกระจายไปหมดทั่วค่ะ ทั่ววัดเลยค่ะ บาทค่ะ วันพฤหัสวันนี้มีข้าวคั่วค่ะ มีแกงส้มมะเขือยาว แล้วก็มีข้าว มีห่อหมก แล้วก็มีมันฝรั่งเลทูนวันรสเดิมนะคะรสกุ้งเผาอันนี้หญิงซื้อมาเป็นแพ็คใหญ่ๆใส่ได้ทุกวัน แล้วก็มีมอนคริสแครกเกอร์นะคะรสสาหร่ายกับรสบาร์บีคิวค่ะ มีข้าวเหนียวปิ้ง แล้วก็มีขนมวุ้นตาแมว ก็มีดีน่างาดำ มีน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็มีดัชมิล ดัชมิล four in one ค่ะ แล้วก็มีฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนค่ะ และมีขนมไข่หน้า ขนมไข่หน้าลูกเกดด้วยค่ะ ขนมไข่หน้าลูกเกด ค่ะไปค่ะ ไปใส่กันเลยนะคะ อนุโมทนาบุญเพื่อนๆร่วมกันนะคะ ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย มีกินมีใช้ตลอด มั่งมีสีสุขบุญรักษาค่ะ ไส้ทูน่าไข่ต้มนะตานะ แล้วก็เนี่ยค่ะตา ขนมปังไส้ไข่ต้มทูน่าแกะกินได้เลย นี่เอาน้ำด้วยค่ะตา น้ำเล็กตะซอยนะคะ ตาเอาอะไรอีกไหม เอาเหนียวปิ้งด้วยไหม ฮะ ขนมปังเอาไหม ไอ้นี่เอาไหมตาเอาไหม มันฝรั่งเอาไหม มันฝรั่งเล เป็นมันฝรั่งกรอบอะตา ลองไปชิมดูนะตานะ ค่ะ เดี๋ยวจัดถาดก่อนนะตานะ เดี๋ยวเดี๋ยวตา มาเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้นะตานะ ตาแกะไม่ได้ตา เดี๋ยวแตะแกะให้ตานะ เดี๋ยวนะคะ เดินขึ้นเขาของหญิง สวนเสรีค่ะเพื่อนๆ ทางเดินขึ้นเขาของหญิงค่ะ ทางเดินขึ้นเขาน้อย ต้องผ่านสวนเสรีเนี่ยค่ะ สวนเสรีสมัยหญิงเด็กๆไอ้นี่มันจะเป็นแบบต้นไม้จะเป็นรูปต่างๆสัตว์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็มีบ้างนะคะประปราย นี่ไม่รู้ตัวอะไรค่ะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ไม่รู้ตัวอะไร แต่อันเนี้ยนก <laughs> นกยักษ์นกยักษ์ <laughs> อันเนี้ยนกยักษ์ แต่ตัวนั้นไม่รู้ตัวอะไรค่ะเพื่อนๆ ยังกับจระเข้เนี่ย เนี่ยค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพุ่มซะมากกว่า <laughs> เดี๋ยวนั่งพักก่อน เออแล้วเหล่าลิงมันตามหญิง พอหญิงควักกระเป๋า ล้วงกระเป๋าลิงมันตามหญิงขนลุกแล้วเหล่า ใช่ หญิงล้วงกระเป๋าลิงมันตามหญิงเนี่ยมันวิ่งตามหญิงเลย เออ หญิงจะล้วงหยิบของให้มันก็ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆกลัวมันชิง อ๋อค่ะเพื่อนๆต้องโยนให้มันนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันกระชาก ถ้าหญิงไม่โยนนะมันมากระชากที่มือ กระชากกระเป๋าด้วย ถ้าหญิงไม่โยนมันจะกระชาก
ตอนนี้ให้ลูกวิ่งอ่ะ
เออเอาเนี่ยปีงให้ลิง เฮ้มันมันมันแฉะแยงมันโตง
อ่ะ
มันโตง
เหนื่อยมันเนี่ย
เอาเอานี่เอา
ทำไมเลยกิน
เอา
อีอดข้าวเลยไม่ได้กิน
เอ้ยเอาแค่ที่มีอะไรมั้ง
อะไรอ่ะ
ในนั้นมีอะไรอะ
นม
นมอะไรมั้งอะ
นมปัง
มีมีเออเนี่ยเนี่ยแซนด์วิชนั่นแต่ว่าแซนด์วิชนั่นต้องวันแล้วนะ
แซนด์วิช อืม
ใช้ตู้เย็นไว้ลืม
อืม
เออถ้ากินไม่ได้ก็ให้ลิงถ้ากินได้ก็กินตา
ไอ้กินเลย
มันโตงหลักเดียวเลยโยนโยนให้มันไปอันหนึ่ง เอ้ยฮ่า มันแกะเป็นกันเหรอนั้น
อ่ะ เออเอา
ฮ่าให้มันลาวอดลาว อ๋อมันกินมันแกะเป็นน่ะนะ
เอาเอาเม็ด
เอออันตัวใหญ่อันนั้น เออเผื่อ
เอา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 จริงครบครบครบ
เออ อืม
มันเมนดีมันมาทางหลัง
ได้จ้ะ นั่นแหละ นั่นแหละแหละเดี๋ยวเผื่อ
ที่เป็นเพนะ
เออ เออ
นู่นเล่กินเล่
ฮะ
นู่นนางกินเล่อยู่นู่นคนนั้นนั่นมันไปอันใต้หลุบเร็วนั้น
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
นั่น
อ๋อ <laughs> กินเล่ โอ้ยแยงจากตัวเองอะไรใหม่ เออมันแยงจากตัวเองไปเล่กินเล่เออ
นางกินมันซื้อเลย ทางขึ้นจุดชมวิวเขาน้อย
น่าจะคม ไปโฆษณาได้นะ
อืม
เออมันฝรั่งเลดูแต่ลิงยังกิน เออลิงยังกินนะมันฝรั่งเลดูตามาชิงเอาไปจากเพื่อนจากมือเลย เพื่อนตกใจหมด <laughs> อ้ายนั่งกินมันฝรั่งเล เออ อ๋อ อ๋อร้อยลิงลิงเข้าหน่อยร้อยจังวะที
ว่าว่าเพื่อนจริง
สวัสดีวันพฤหัสค่ะ
นี่เลยจะหลอกกัน
ใส่บาตรมาแล้วนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ลุย
แต่เพชรนี่ว่าไม่ได้หลัง เราไปหลังนะต้องหลังนะ
ค่ะ เจอเพื่อนสมัยประถมอีกแล้วค่ะ เพื่อนมานี่ <laughs> เพื่อนมานี่ใส่สีตามกันเลยนะคะแต่ก่อนแต่ก่อนเพื่อนล่องค่ะ วันนี้เพื่อนเข้าที่เข้าทางแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> อ่ะ กูถนอมสีเลยแก่สวยเลยแก่แรงกลางเลยตอนนั้น
เออ นั่นไง เพราะว่า
ดูดู หนังนี่สัก
เพราะว่าแกใหญ่ อืมช่วยหน่อยชาลีนะช่วยหน่อยก่อนนู้นก่อนนี้
อืม ยายเก็บอะไรคะ
จะอมจะอมกับลูกเกลือ
<laughs> ยายเก็บชะอมเหรอ
ทุกเช้าเช้า
ยายเก็บชะอมไปทำ
ได้ออกกำลัง
อืม
กับข้าวเหรอ
เนี่ยตัดได้ขึ้นดี
ของชั่ว
อ่า
นะ
ค่ะ
ดีจังเลยยาย
โอ้ย
มะเขือออกลูกมั้งไหมคะต้นนี้
พอได้ออกกำลังนี้ตอนนั้น พอได้เหือก็ ถ้าเราไม่ทำอะไรซะเลยนี่นั่งงอมือ
นั่นเนี่ย
อืม
ตอนนี้มัน
นั่นเนี่ย
ดีค่ะยาย
เออออกกำลังกายดีได้แข็งแรง
อ่า เราได้อยู่ก็
จะได้ไม่เป็นโรคไร
โอ้ย สดสดทั้งนั้นเลยนะดูดีต้นไม้
นี่ต้นอะไรอ่ะนี่
สดสด เขียวชอุ่มค่ะเพื่อนๆเนี่ยเขาน้อยสงขลาบ้านหญิงค่ะ ดูสิคะข้างทาง พอดีวันนี้มากับเพื่อนค่ะ ก็เลยขึ้นมาได้อีกทางนึงค่ะ มันอ้อมเข้าหากันนะคะ ก่อนหญิงจะเดินแต่ฝั่งนู้นนะคะ มันเป็นวงกลมอะค่ะถนนล้อมรอบเขา ธรรมดาหญิงจะขึ้นแล้วก็ลงฝั่งนู้นเลยแต่วันนี้หญิงเห็นมีเพื่อนนะ เพื่อนก็จะมาเดินเป็นเพื่อนหญิงค่ะ ก็เลยมาได้เดินฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะดูสิคะต้นไม้ เขียวชอุ่มมากๆค่ะเพื่อนๆ เขาน้อยสงขลาบ้านหญิงมาเที่ยวกันสิคะ อ้าวเข้าใจเด็ก เด็กกันนะป้านะ อ่า นะ เอาข้าวไปให้เด็กๆกันนะป้านะที่กรมหลวง ข้าวให้เด็กๆกัน ไม่ป้าหิวเลยผ้าแดงของลูก ผ้าแดงของลูกหิวเลย ผ้าแดงของลูกมาหิวเลย เอา ตัดต้นไม้เหรอครับ แล้วตรงนั้นมันมีลูกหมาป้าเอาข้าวมาให้ลูกหมาลูก ต้นไม้กิ่งสนนะคะ เด็กๆตกใจค่ะไม่ออกมาเลยค่ะเพื่อนๆ เสียงดังค่ะ ก็ตัดกิ่งสนกันค่ะวันนี้ ตรงกรมหลวงนะคะ อ่ามันอยู่ในกรงนะเพื่อน ไม่ออกมาเลย กินข้าวหรือเปล่า กินข้าวเหรอลูก